กราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันศุกร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน วันนี้ก็จะเป็นการเปิดศึกฟุตบอลยูโรอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมคู่แรกที่ประเดิมสนามก็จะเป็นการเปิดบ้านของทางเยอรมันนะครับเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางสกอตแลนด์ทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีสองของคืนนี้ ส่วนทางด้านข้อมูล head to head ที่เจอกันมาเจอกันมาค่อนข้างนานแล้วนะผมล่าสุดที่เจอกันในตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นู่นเลย ก็เจอกันมาทั้งหมดแค่ สี่ นัดเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะเป็นทางสกอตแลนด์ที่ยังไม่สามารถเอาชนะทางเยอรมันได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางเยอรมันกันบ้างนะผลงานส่วนตัวตอนนี้ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับผมฟุตบอลกระชับมิตรหรือว่าฟุตบอลอุ่นเครื่องที่ผ่านมานี้ ทำผลงานได้สวยนะครับผมตอนนี้ทางเยอรมันนี้ดูกันที่เอาแค่ช่วงหลังๆนี้แล้วกันนะผมในปีนี้ก็ตั้งแต่เดือนมีนาคมมาก็ไม่แพ้เลยนะผมสี่นัดล่าสุดนี้ สี่นัดหลังสุดของทางเยอรมันค่อนข้างสวยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเจอกับทางเนเธอร์แลนด์ก็เอาชนะทางเนเธอร์แลนด์ไปได้ที่สองต่อหนึ่งประตูนะครับผมเสมอกับทางยูเครนไปที่ศูนย์ต่อศูนย์ประตูและล่าสุดนี้ก็เอาชนะทางกรีซไปได้ที่สองต่อหนึ่งประตูนะผมแต่ ถึงผลงานด้านการเก็บชนะจะสวยก็จริงนะครับด้านการทำยอดของทางเยอรมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ค่อนข้างที่จะต่อเยอะเราก็ชนะไม่ได้ขาดนะครับส่วนมากก็ชนะแค่ สองหนึ่ง ประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับผมผลงานด้านการทำยอดก็เลยออกมาค่อนข้างแย่นะครับ ดูกันที่สิบนัดหลังสุดนี้ทำยอดออกมาได้แค่สี่นัดเท่านั้นเอง ด้าน over under ของทางเยอรมันก็หลังๆนี้ออกไปที่ under ซะส่วนใหญ่นะครับผมดูกันที่ห้านัดหลังสุดนี้มี over อยู่แค่หนึ่งนัดเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางสกอตแลนด์กันบ้างนะครับผลงานย่ำแย่ยิ่งกว่าทางเยอรมันอีกนะครับผม สิบนัดนี้มีเก็บชนะมาได้แค่สองนัดเท่านั้นเองนะครับผมและฟุตบอลอุ่นเครื่องที่ผ่านมาก็ เก็บชนะมาได้แค่หนึ่งนัดนะครับช่วงหลังๆนี้ผลงานย่ำแย่มากเลยนะผมเก้านัดหลังสุดนี้เก็บชนะมาได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะผมสามารถเก็บชนะจากยิบรอลตามาได้แค่นัดเดียว ด้านการทำยอดของทางสกอตแลนด์ตอนนี้ก็เสียยอดมาถึงเก้านัดติดแล้วด้วย ผลงานย่ำแย่จริงๆนะครับผมทำยอดออกมาไม่ได้เลยเก้านัดหลังสุดตอนนี้ ด้าน over under ก็ออกไปที่ over ซะส่วนใหญ่นะผมสิบนัดนี้มีออกไปที่ under แค่สามนัดเท่านั้นเองสำหรับผลงานของทางสกอตแลนด์ เราไปดูกันต่อที่ rate ราคานะครับ rate ราคาโตให้ไปที่ทางเยอรมันต่อให้อยู่ที่หนึ่งลูกครึ่ง over under ตอนนี้อยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับสำหรับผลงานของทั้งสองทีมแล้ว ตอนแรกที่มองว่าเยอรมันต่อให้หนึ่งลูกครึ่งนี้ก็คิดว่าต่อเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่พอ ดูผลงานที่ผ่านมาของทางสกอตแลนด์แล้วทางผลงานสกอตแลนด์ย่ำแย่จริงๆนะผมหนึ่งลูกครึ่งก็โอกาสค่อนข้างสูงเลยที่ทางเยอรมันจะเก็บมาได้นะครับผมคิดว่าสองลูกน่าจะไม่ต่ำกว่านี้นะครับสำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งก็ให้ไปที่ทางเยอรมันนะครับในเรทราคาที่ต่อให้เขาอยู่ที่หนึ่งลูกครึ่งนะครับผมสำหรับคู่ที่สองที่ทางบอลยืนหนึ่งจะหยิบขึ้นมาพูดคุยก็จะเป็นการเปิดบ้านของทางโบคาจูเนียร์เปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางเฟเลสซาร์ฟิลนะครับผมทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีห้าของคืน ของตอนเช้านี้นะครับ เราไปดูกันต่อด้านข้อมูลภายในลีกกันต่อตอนนี้ทางโบคาจูเนียร์ลงเล่นในลีกไปแล้วสิบสี่นัดมีชนะอยู่ที่เจ็ดนัดเสมอสี่และแพ้ไปที่สามนัดเพชรสกอร์ไปได้ที่ยี่สิบประตูและเสียไปที่สิบสองประตูตอนนี้มีทั้งหมดยี่สิบห้าแต้มอยู่อันดับที่เจ็ดของตาราง ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเบเลสซาร์ฟิลนะครับผมลงเล่นไปแล้วสิบสี่นัดเท่ากัน มีชนะอยู่ที่เจ็ดนัดเสมอสี่และแพ้ไปที่สามนัดเพชรสกอร์ไปได้ที่สิบเจ็ดประตูและเสียไปที่สิบสามประตูตอนนี้มีทั้งหมดยี่สิบห้าแต้มอยู่อันดับที่แปดของตาราง ส่วนทางผลงาน Head to Head ที่เจอกันมานะครับผมสิบนัดหลังสุดนี้ทางทีมเยือนอย่างเบเลสซาร์ฟิลสามารถเอาชนะทางเจ้าบ้านอย่างโบคาจูเนียร์ไปได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับผม แต่ผลงานก็ออกไปที่เสมอค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเพราะว่าสิบนัดนี้มีเสมอกันไปถึงสี่นัดเลย และทางเจ้าบ้านอย่างโบคาจูเนียร์สามารถเก็บชนะมาได้ที่ห้านัดนะครับ ด้านการทำยอดก็ส่วนมากด้านการทำยอดก็จะเป็นทางทีมเจ้าบ้านอย่างโบคาจูเนียร์ที่ทำยอดออกมาได้สวยกว่านะครับผมห้านัดหลังสุดที่เจอกันมานี้ ทางเจ้าบ้านอย่างโบคาจูเนียร์สามารถทำยอดออกมาได้ถึงสามนัดเลย ส่วนทางด้าน over under ก็หลังๆนี้ออกไปที่ under ซะส่วนใหญ่นะครับผมดูกันที่แปดนัดหลังสุดนี้มี over อยู่แค่สองนัดเท่านั้น ส่วนทางผลงานส่วนตัวของทางโบคาจูเนียร์นะครับสิบนัดล่าสุดตอนนี้ผลงานก็ รู้สึกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมสิบนัดหลังสุดนี้มีชนะอยู่ที่สี่นัดเสมอสามและแพ้ไปที่สามนัดนะครับด้านการทำยอดก็หกนัดหลังสุดของทางโบคาจูเนียร์ตอนนี้สามารถทำยอดออกมาได้แค่สองนัดเท่านั้นเอง ผลงานก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าผลงานที่น่าสนใจของทางโบคาจูเนียร์ก็ตอนนี้ทางโบคาจูเนียร์เล่นในบ้านของตัวเองมาเก้านัดติดเนี่ยไม่มีแพ้เลยนะผมตอนนี้ทางโบคาจูเนียร์ไม่แพ้ภายในบ้านของตัวเองมาถึงเก้านัดติดแล้วมีชนะอยู่ที่เจ็ดนัดและเสมออยู่ที่สองนัด ก็ผลงานเล่นในบ้านของตัวเองค่อนข้างสวยนะผมสำหรับผลงานของทางโบคาจูเนียร์ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานทีมเยือนอย่างเบเลสซาร์ฟิลกันต่อนะครับสิบนัดล่าสุดเนี่ยออกไปเสมอค่อนข้างเยอะเลยมีเสมอไปถึงห้านัดนะครับผมเก็บชนะมาได้ที่สี่นัดและมีหลุดแพ้ไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้น ด้านการทำยอดก็ถือว่าค่อนข้างสวย สิบนัดนี้ทำยอดออกมาได้ถึงห้านัดเลยนะผมและมีเสมอยอดอยู่ที่สองนัดดูกันที่ ผลงานช่วงหลังนี้ห้านัดหลังสุดนี้ก็ทำยอดออกมาได้ที่สองนัดเลยเสียยอดไปที่สองนัดนะครับ เราไปดูกันต่อที่เลทราคาเลทราคาโตให้ไปที่ทางทีมเจ้าบ้านอย่างโบคาจูเนียร์นะครับผมต่อให้อยู่ที่ครึ่งลูก over under ตอนนี้ก็อยู่ที่สองลูก สำหรับผลงานของทั้งสองทีมแล้วที่ผ่านมาโบคาจูเนียร์จะทำผลงานได้ดีนะผมแต่ผลงานตอนนี้แล้วทางเบเลสซาร์ฟิลก็ถือว่าทำผลงานได้ไม่ได้แย่เหมือนกันนะครับ แล้วมีโอกาสที่ทางเบเลสซาร์ฟิลจะ น่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะผมแต่ทางบอลยืนหนึ่งก็ยังมองไปที่ผลงานเล่นภายในบ้านอย่างโบคาจูเนียร์นะผมเล่นภายในบ้านแล้วค่อนข้างดี เล่นดีกว่าเล่นนอกบ้านค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งขอ พึ่งการเล่นภายในบ้านของทางโบคาจูเนียร์แล้วกันนะครับผมให้ไปที่ทางทีมเจ้าบ้านอย่างโบคาจูเนียร์นะครับในเลทราคาที่ต่อให้เขาอยู่ที่ครึ่งลูก
ก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ